JYN jomyut novel ภูมิใจเสนอ อาณาจักรแห่งท้องนภา ตอนที่ 121 ว้าว มันดึงดูด ปรมาจารย์ดอกบัวสีม่วงต้องการที่จะฟื้นตัวเร็วๆนี้ ดังนั้นสักวันหนึ่งเขาจะมาเพื่อเม็ดยาลูกกรอันสูงสุดอย่างแน่นอนข้าจะมีโอกาสฆ่าเขาในที่สุดเขาจะแย่ลงเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งต่างๆจะดีขึ้นสำหรับข้าเท่านั้น นอกจากนี้ถ้าข้าฆ่าผู้สร้างยาลูกกรคนนั้นเขาจะสูญเสียโอกาสเดียวที่จะฟื้นฟูตัวเองนั่นคือทางเลือกสุดท้ายของข้าอย่างแน่นอนข้าจะไม่ฆ่าชายชราคนนั้นเว้นแต่ว่าข้าไม่มีทางเลือกอื่น กู่จินหลงสนใจเพียงจักรวาลแห่งนรกที่อยู่ตรงหน้าเขาเท่านั้นดวงตาของเขาเต็มไปด้วยแสงแห่งความปรารถนา เขาสัมผัสได้ถึงรัศมีปราณเย็นของหินในระยะใกล้ขนาดนี้มันทำให้เขาตื่นเต้นมากขึ้น ก็แค่นั้นเขาบ่นเขาตื่นเต้นมากจนร่างกายของเขาสั่นนี่คือสมบัติอันดับหนึ่งในตำนานในที่สุดมันก็มาอยู่ในมือของข้าแล้ว เขาเดินช้าๆไปยังจักรวาลแห่งนรกด้วยความหลงไหลเต็มหน้า เขาเห็นหยกจิตวิญญาณบางส่วนบนพื้นผิวของจักรวาลแห่งนรกที่ส่องแสงเรืองรองอันแปลกประหลาดเขาคิดว่าปรมาจารย์ดอกบัวประกาศิตสีม่วงต้องวุ่นวายมากจนทิ้งสิ่งเหล่านี้ไป กู่จินหลงมองไปที่จักรวาลแห่งนรกเท่านั้นเขาไม่สนใจหยกจิตวิญญาณบางชิ้นเลยแม้แต่น้อยพวกมันเทียบไม่ได้กับสมบัติที่แท้จริงที่เขากำลังมองดู ทักษะการต่อสู้หลักของนิกายแสงตะวันทักษะความแข็งแกร่งหยินหยางเป็นทักษะการต่อสู้ที่ยากแต่ก็ยอดเยี่ยมโดยปกติแล้วต้องใช้เวลา 3,000 ปีในการบรรลุความสำเร็จเล็กๆน้อยๆแต่ด้วยจักรวาลแห่งนรกข้าสามารถบรรลุความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ได้ภายในเวลาเพียง3 ปีเท่านั้นกู่จินหลงเงยหน้าขึ้นและหัวเราะ เมื่อข้าเสร็จสิ้นการฝึกฝนทักษะความแข็งแกร่งหยินหยางข้าจะอยู่ยงคงกระพันในอาณาจักรชิงหยุนแล้วใครกล้าฝ่าฝืนคำสั่งของข้าในอาณาจักรชิงหยุนล่ะ อยู่ยงคงกระพันจะไม่มีใครกล้าฝ่าฝืนคำสั่งของข้า ฮ่าฮ่าฮ่ากู่จินหลงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เขาหัวเราะอย่างบ้าคลั่งขณะเต้นรำเขามักจะเป็นคนไม่มีอารมณ์และไม่เคยแสดงอารมณ์ที่แท้จริงออกมาให้เห็นภายนอกอย่างไรก็ตามเขาคิดว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่นอีกและถึงแม้ว่าจะมีเขาก็ไม่สนใจในดินแดนหานหยางไม่มีใครสามารถต่อสู้กับเขาได้ ตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดในชีวิตอยู่ตรงหน้าเขาแล้วเขาไม่สามารถเก็บความสุขไว้ในใจได้ ทำไมเขาถึงระงับอารมณ์ที่แท้จริงของเขาตอนนี้ ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการที่จะสงบสติอารมณ์ในขณะนี้เขาแค่อยากจะละทิ้งหัวใจของเขา เมื่อข้าฝึกฝนทักษะความแข็งแกร่งหยินหยางเสร็จแล้วข้าจะไม่กลัวใครเลยผู้หญิงชั่วร้ายหมายเลขหนึ่งคนไหนราชาจันทราฉงหัวคืออะไรสามฝ่ายอะไรพระราชวังอมตะคืออะไรพวกมันล้วนเป็นขยะในสายตาของข้าพวกเขาทั้งหมดจะกลายเป็นคนรับใช้ของข้าฮ่าฮ่าฮ่า ข้าจะดูแลอาณาจักรชิงหยุนทั้งหมดข้าคือราชาผู้อยู่ยงคงกระพันเมื่อข้ารวมอาณาจักรชิงหยุนเข้าด้วยกันข้าจะสร้างอาณาจักรในโลกมนุษย์และข้าจะเป็นราชานิรันดร์ข้าจะมีชีวิตอยู่ตลอดไปและครองโลกตลอดไป ฮ่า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 ทุกดินแดนในโลกนี้จะเป็นดินแดนของข้าผู้ชายที่มีความสามารถทุกคนในโลกต่างก็เป็นลูกน้องของข้าผู้ชายทุกคนสมควรตายผู้หญิงทุกคนควรอยู่ใต้เป้าของข้าฮ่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 ารูม่านตาของกู่จินหลงใหญ่ขึ้นขณะที่เขาพูดเขาก็กลายเป็นคนบ้ามากขึ้นเรื่อยๆเขากำลังแสดงความสุขที่เขามีในขณะนี้ เขาหัวเราะเหมือนจะบ้าไปแล้ว ทันใดนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นและตะโกนไปบนท้องฟ้าหานเอ๋อเคยถามข้าว่าทำไมข้าถึงฝึกฝน เจ้าถามข้าว่าการฝึกฝนดีกว่าชีวิตที่มีความสุขของเราหรือไม่ เจ้าถามข้าว่ามันคุ้มค่าสำหรับข้าที่จะสละทุกอย่างเพื่อการฝึกฝนฮ่าฮ่าฮ่าข้าสามารถตอบเจ้าได้แล้ว เขาตะโกนราวกับสัตว์ร้ายการฝึกฝนคือหนทางของข้าในการเป็นราชามันจะช่วยให้ข้าครองโลกมันจะทำให้ข้าเป็นราชาของมวลมนุษยชาติข้าปลูกฝังในขณะนี้สำหรับตอนนี้เพื่อทำทุกอย่างที่ข้าต้องการ ฮานเออเขาเอาแต่ตะโกนว่าข้าทำได้แล้ว ในประวัติศาสตร์ข้าเป็นคนเดียวที่สมควรถูกเรียกว่ามังกรในหมู่มวลมนุษยชาติ ข้าคือมังกรที่แท้จริง ทั้งสามอาณาจักรเป็นของข้าทั้งหมดของข้าเขาหัวเราะอย่างบ้าคลั่งเขาไม่ได้สังเกตเห็นว่าหยกวิญญาณบนจักรวาลแห่งนรกหยุดส่องแสงแล้ว พวกเขาเริ่มสลัว จักรวาลแห่งนรกกำลังแพร่กระจายความรู้สึกแปลกๆของการดึงดูดมันส่องแสงดูเหมือนว่าจะสร้างปรากฏการณ์บางอย่างที่อาจทำให้ผู้คนคลั่งไคล้ได้มันมีอิทธิพลต่อจิตใจของกูจินหลงในขณะนี้มันทำให้เขาเสียดมันทำให้เขาโกรธอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้สังเกตเห็นสิ่งนั้น เขาได้ตรวจสอบถ้ำอย่างระมัดระวังก่อนหน้านี้ที่นี่ไม่มีใครอีกแล้ว ดังนั้นเขาจึงผ่อนคลายอย่างเต็มที่สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดในชีวิตตอนนี้อยู่ในมือของเขาแล้วเขาพอใจและมีความสุขอย่างยิ่งกับทุกสิ่ง เขาเอาแต่ตะโกนในขณะที่เขาเดินไปที่จักรวาลแห่งนรกดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความร้อนแรงบางอย่างเขาเอื้อมมือออกไปสัมผัสจักรวาลแห่งนรกดวงตาของเขาเต็มไปด้วยน้ำตาเพราะเขามีความสุขมาก ทุกสิ่งที่ข้าต้องการในชีวิตของข้าความรุ่งโรจน์ของชีวิตทั้งชีวิตของข้าจะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้จากที่นี่ข้าจะเป็นราชาแห่งอาณาจักรทั้งสามไปตลอดชีวิตและจุดเริ่มต้นของทั้งหมดที่อยู่ตอนนี้และที่นี่ในขณะที่พูดเขาได้วางมือบนจักรวาลแห่งนรกที่เขาใฝ่ฝัน เขาอ่อนโยนมากเขาทำตัวเหมือนสามีในคืนแรกกับภรรยาของเขาในขณะที่ยื่นมือไปทางจักรวาลแห่งนรก ทันใดนั้นเขาก็กรีดร้องออกมาโดยไม่คาดคิดว่าอากกอะไรกัน เกิดอะไรขึ้น ทันทีที่เขาสัมผัสจักรวาลแห่งนรกหยกจิตวิญญาณ 99 ดวงที่วางอยู่ด้านบนทั้งหมดก็จางหายไปในทันทีและกลายเป็นฝุ่นตกลงไปที่พื้น ในเวลาเดียวกันจากภายในจักรวาลแห่งนรกมีพลังที่แข็งแกร่งมากลากกูจินหลงอย่างบ้าคลั่ง มันเหมือนกับปีศาจที่ทรงพลังคว้าอาหารของเขาด้วยความพยายามทั้งหมด กูจินหลงพยายามทุกอย่างเพื่อต่อต้านแต่พลังมหาศาลของเขาซึ่งเพียงพอที่จะทำให้ภูเขาแตกและเต็มทะเลกลับไม่ทำงานอีกต่อไปเขาไม่สามารถป้องกันได้โดยสิ้นเชิง เขาติดอยู่กับจักรวาลแห่งนรกอย่างแน่นหนาแสงเย็นที่จักรวาลแห่งนรกส่งออกมาเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันจักรวาลแห่งนรกดึงดูดกูจินหลงอย่างแน่นหนาในขณะนี้มันเหมือนกับแม่เหล็กที่ทรงพลังที่สุดในโลกกูจินหลงเป็นเหมือนโลหะชิ้นเล็กๆที่ติดอยู่บนแม่เหล็ก เขาดิ้นรนด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความกลัวเขาพยายามทุกวิถีทางเพื่อต้านทานมันเขายังคงใช้ทักษะการต่อสู้และใช้วิธีการต่างๆมากมายแต่เขาไม่สามารถกำจัดมันได้เขาขยับนิ้วไม่ได้เลย ทันใดนั้นหินก็สร้างพลังมหาศาลที่ดึงดูดทุกสิ่งเขาไม่สามารถต้านทานมันได้แม้จะมีความสามารถระดับเต๋าหยวนระดับที่3ก็ตาม ในขณะที่พลังดึงดูดของหินเพิ่มขึ้นแม้แต่ผมคิ้วขนตาและผมเส้นเล็กของกูจินหลงก็ยังขยับเข้าไปใกล้หินและเกาะติดกับมัน เขารู้สึกว่าพลังทางจิตวิญญาณภายในร่างกายของเขาถูกกระตุ้นและกำลังจะพุ่งเข้าไปในหิน นี่มันบ้าอะไรเกิดอะไรขึ้นไม่นะกูจินหลงรู้สึกกลัวตอนนี้ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่จักรวาลแห่งนรกเขากลัวมาก เขาใช้ทุกสิ่งที่ทำได้เพื่อปลดปล่อยความแข็งแกร่งทั้งหมดที่เขามีเพื่อที่เขาจะได้ต้านทานหินได้เมื่อทำเช่นนั้นก็ยิ่งแย่ลง ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามพลังทางจิตวิญญาณของเขาจะถูกดูดซาบทันทีหลังจากนั้นไม่นานพลังดึงดูดก็เพิ่มขึ้นหลายเท่า ตอนนี้เขาไม่กล้าขยับเลยแม้แต่น้อย ในขณะนี้มีร่างหนึ่งแวบขึ้นมาที่ทางเข้าถ้ำเสียงที่ถ่อมตัวและซื่อสัตย์ตะโกนว่าอะไรนะเกิดอะไรขึ้นมันเป็นเสียงของเฟิงจือหลิง กูจินหลงเหมือนกับได้ยินเสียงเพลงจากดินแดนมหัศจรรย์เขามีความสุขมากในขณะที่ตะโกนว่าน้องเฟิงช่วยด้วยหินโง่ๆนี้ทำให้ข้าติดอยู่ เย่เซียวเข้าไปในถ้ำและเห็นเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดเขารู้สึกผ่อนคลายทันทีเขาเกือบจะหัวเราะออกมาในใจเขามีความสุขโอ้ใช่มันทำให้เขาติดขัดจริงๆแต่บนใบหน้าของเขามันแสดงอารมณ์มากมายยกเว้นความสุขเขาทำท่าเหมือนตกใจและเข้ามาใกล้เขาอย่างรวดเร็วพี่กู่ทำไมเจ้าถึงอยู่ที่นี่เกิดอะไรขึ้น กูจินหลงคร่ำครวญว่าข้าใช้ทักษะการต่อสู้แบบพิเศษเพื่อค้นหาสมบัติของครอบครัวและได้รับปฏิกิริยาจากจักรวาลแห่งนรกข้าก็เลยมาเพื่อมันเมื่อข้ามาที่นี่และพบว่ามัน ข้าดีใจมากเลยอยากจะเอามันกลับมาโดยเร็วที่สุดแต่มีกลอุบายบางอย่างเกิดขึ้นนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมข้าถึงติดอยู่กับมันตอนนี้ข้าขยับตัวไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวทำอะไรสักอย่างลากข้าออกไป กูจินหลงเป็นคนที่โดดเด่นอย่างแท้จริงเขาสามารถชดเชยการโกหกที่ดีได้ภายในเวลาอันสั้นเช่นนี้เขาพยายามทำให้เฟิงจือหลิงรู้สึกเสียใจกับเขาและช่วยเขา เย่เซียวเป็นนักแสดงที่ดียิ่งขึ้นเขาประหลาดใจและพูดด้วยความกังวลว่าเจ้าความเย็นนั่นมีกลอุบายบางอย่างด้วยเหรอเจ้าถูกใส่ร้ายเจ้าไม่สามารถขยับตัวได้ทำไมมันทรงพลังขนาดนั้นเลยเหรอ กูจินหลงรู้สึกกังวลและอับอายในเวลาเดียวกันเขาพูดด้วยความโกรธข้าประมาทจึงตกหลุมพรางของศัตรูข้ารู้ดีเกี่ยวกับสมบัติของครอบครัวข้าข้ารู้วิธีการแก้ปัญหานี้ข้าแค่ต้องการความช่วยเหลือเล็กน้อยจากเจ้าเอื้อมมือออกไปคว้าของข้าตราบใดที่เจ้าดึงมือของข้าออกจากหินสักหน่อยก็คงไม่เป็นไร ที่จะดึงมือของเขาออกงั้นเหรอฮือเป็นไปไม่ได้ แม้แต่กูจินหลงซึ่งเป็นชายที่มีอำนาจมากที่สุดในดินแดนหานหยางก็ไม่มีความสามารถในการต่อสู้กับพลังดึงดูดของจักรวาลแห่งนรกเฟิงจือหลิงเป็นเพียงมดเมื่อเปรียบเทียบกับเขามันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะดึงสิ่งใดออกจากหิน หากมือของเย่เซียวสัมผัสกับมือของกูจินหลงภายในไม่กี่วินาทีกูจินหลงก็จะเป็นอิสระและเย่เซียวก็จะติดอยู่บนหินแทน ตอนที่ 122 พยายามทุกอย่างเพื่อฆ่าเจ้า วิธีการที่น่ากลัวในการกำจัดกับดักนี้อาจเป็นตำนานในดินแดนหานหยางแต่เป็นเรื่องปกติในอาณาจักรชิงหยุนกูจินหลงรู้เรื่องนี้ชัดเจน ตอนนี้เขาติดอยู่กับจักรวาลแห่งนรกอย่างแน่นหนาถ้าเฟิงจือหลิงโง่พอที่จะยื่นมือให้เขาสิ่งต่างๆจะแตกต่างออกไปเขาอาจมีโอกาสที่จะหลีกหนีจากเรื่องทั้งหมดนี้ ตอนนี้เขาต้องสังเวยเฟิงจือหลิงแล้วแม้ว่าเฟิงจือหลิงจะมีศักยภาพมหาศาลที่จะเป็นประโยชน์ต่อเขาในอนาคตมันก็ไม่เคยสำคัญไปกว่าชีวิตของเขาเอง กูจินหลงกำลังคิดที่จะปล่อยให้เฟิงจือหลิงตายเพื่อเขา เพื่อนเป็นเพียงชิ้นส่วนที่ถูกใช้และถูกทรยศตอนนี้ข้าจะใช้เฟิงจือหลิงเพื่อช่วยชีวิตข้าข้าแค่ใช้เขาล่วงหน้ากูจินหลงไม่ได้รู้สึกผิดกับการทำสิ่งนั้น เขาสามารถฆ่าภรรยาของเขาที่รอเขามา50 ปีได้มันค่อนข้างเป็นงานง่ายสำหรับเขาที่จะปล่อยให้ผู้ชายที่เขาเพิ่งพบตายเพื่อตัวเขาเอง กูจินหลงมั่นใจว่าเฟิงจือหลิงจะมอบมือให้เขาเนื่องจากเฟิงจือหลิงเป็นคนซื่อสัตย์และถ่อมตัวอยู่เสมอเขาตัดสินใจว่าตลอดชีวิตที่เหลือเขาจะไว้ทุกข์ให้กับเฟิงจือหลิงคนที่ตายเพื่อเขา อย่างไรก็ตามหลังจากการพูดคุยเขาพบว่าเฟิงจือหลิงยังคงยืนนิ่งเขาไม่ขยับเลยสักนิดเขาไม่อยากแม้แต่จะเคลื่อนไหว ทำไมไม่ย้ายล่ะกูจินหลงไม่สามารถหันศีรษะได้ ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงตะโกนใส่จักรวาลแห่งนรกด้วยความโกรธ เฮ้เฮ้เฮ้เย่เซียวหัวเราะเยาะและพูดอย่างสุภาพกูจินหลงเจ้าต้องการให้ข้าทำอะไร กูจินหลงตกตะลึงเขารู้สึกว่าสิ่งต่างๆไม่ได้ดีเท่าที่เขาจินตนาการทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเย็นชาและพูดว่าเจ้าเจ้า เย่เซียวยิ้มเยาะข้าได้ใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อสร้างกับดักที่สมบูรณ์แบบนี้เพื่อให้เจ้าตกลงไปในนั้นเหมือนหมูที่รอการผ่าของข้าและตอนนี้เจ้ากำลังขอให้ข้าช่วยเจ้าที่จะตายเพื่อเจ้าหรือไม่เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าข้าสัมผัสเจ้า และเจ้ากล้ากระตุ้นข้าเหรอเจ้าต้องคิดว่าโอ้น้องเฟิงข้าจะจดจำเจ้าและความเมตตาของเจ้าที่มีต่อข้าตลอดไปใช่หรือไม่เย่เซียวหัวเราะฮ่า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 กูจินหลงเจ้าไร้เดียงสาและน่าสงสารมาก กูจินหลงเกือบกระอักเลือดออกมาเขาพูดด้วยความโกรธเจ้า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 กำลังพูดถึงอะไรนี่มันบ้าอะไรกัน เย่เซียวพูดเบาๆเอาล่ะข้าคิดว่าข้าจะตัดส่วนที่ไร้สาระออกไป เจ้ากระตุ้นให้ข้าทำอะไรบางอย่างใช่ไหมข้าจะทำอะไรสักอย่างแล้ว ในขณะที่พูดเขาก็หยิบดาบที่เขาเตรียมไว้ก่อนหน้านี้และโจมตีไปที่หัวของกูจินหลงด้วยความพยายามอย่างเต็มที่ เขาตะโกนว่าข้ากำลังทำอยู่ กูจินหลงกลัวและกรีดร้องว่าได้โปรดอย่าเมตตา ที่ประตูแห่งความตายแม้แต่ผู้ฝึกตนที่เหนือกว่าระดับเต๋าหยวนเช่นกูจินหลงก็ยังขอร้อง สงสารข้าเถิดเย่เซียวตะโกนและทุบหัวกูจินหลง อากกกูจินหลงตะโกนด้วยความกลัว อะเย่เซียวตะโกนด้วยความประหลาดใจ กูจินหลงรู้สึกว่าหัวของเขาถูกกระแทกอย่างหนักเขากลัวความตายจึงกรีดร้องราวกับว่าวิญญาณของเขาออกจากร่างและตกนรกเย่เซียวรู้สึกว่าดาบไม่ได้ฟาดไปที่หัวของอีกฝ่ายแต่มันเหมือนกับการทุบเหล็กที่แข็งมาก มือของเขาตกใจและผิวหนังแตก และดาบก็แตกเป็นสองท่อน อ้อหัวของกูจินหลงแข็งขนาดไหน กูจินหลงตระหนักถึงสิ่งนี้และหัวเราะ เขาหยุดรู้สึกกลัวและพูดว่าข้าได้ฝึกฝนร่างกายของข้ามานานกว่า 5,000 ปีแล้วแม้ว่าข้าจะไม่สามารถใช้พลังทางจิตวิญญาณเพื่อเสริมสร้างร่างกายของข้าได้แต่มันก็ยังแข็งเหมือนเหล็ก เฟิงจือหลิงเจ้าอ่อนแอเกินไปเจ้าไม่สามารถฆ่าข้าได้เจ้าไม่มีอะไรทำนอกจากรอให้ข้าออกไปจากเรื่องนี้ข้าสาบานว่าข้าจะฆ่าเจ้าไม่ว่าเจ้าจะหนีไปไหนข้าคือผู้ได้รับพรเจ้าทำอะไรกับข้าได้บ้างฮ่าฮ่าฮ่า ดาบไม่ได้ทำอันตรายใดๆต่อกูจินหลงนั่นทำให้เขาเย่อหยิ่งเขาหัวเราะเสียงดังเขาไม่ได้อ่อนแออีกต่อไป เย่เซียวคว้าดาบอีกเล่มแล้วเหวี่ยงไปที่คอของกูจินหลง ยิง ศีรษะเป็นส่วนที่แข็งที่สุดในร่างกายของมนุษย์ดาบหักเมื่อโจมตีเป้าหมายนั่นก็สมเหตุสมผลดีอย่างไรก็ตามคอเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของร่างกายมันมีเส้นเลือดหลักและหลอดเลือดดำทั้งหมดของร่างกายไม่ต้องพูดถึงว่ามันอ่อนนุ่มเย่เซียวคิดว่าการตีคออาจจะได้ผล อย่างไรก็ตามมันก็เป็นผลลัพธ์เดียวกันดาบหักออกเป็นสองชิ้น เย่เซียวถอนหายใจภายในใจของเขาเขายังอ่อนแอเกินไปในขณะนี้ศัตรูของเขาเป็นเหมือนเนื้อที่เกาะอยู่บนกระดานรอให้เขาฆ่าแต่จริงๆแล้วเขาไม่สามารถฆ่าเขาได้ เขารู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อยเขาไม่ได้หยุดเขายังคงโจมตีร่างกายของกูจินหลงด้วยอาวุธต่างๆแม้กระทั่งส่วนที่เป็นส่วนตัวเขาอยากจะฆ่าชายคนนี้มาก ต้องทนทุกข์ทรมานจากการถูกโจมตีทุกรูปแบบในที่ส่วนตัวของเขากูจินหลงรู้สึกอับอายและตะโกนด้วยความโมโหว่าเฟิงจือหลิงเจ้าเอาแต่ดูถูกข้าแบบนี้ข้าจะฆ่าเจ้าไอ้สารเลวข้าจะพลังปราณกเจ้าเป็นชิ้นๆข้าจะกักขังวิญญาณของเจ้าเป็นเวลาหลายพันปีข้าจะทำให้เจ้าต้องทนทุกข์ทรมานตลอดไป เย่เซียวรับฟังขยะของกูจินหลงเขาไม่ได้เปลี่ยนสีหน้าแต่ในใจเขาประหลาดใจมากขึ้นเรื่อยๆในความเป็นจริงร่างกายของกูจินหลงนั้นแข็งเกินไปจนเย่เซียวไม่สามารถทำร้ายเขาได้แม้แต่น้อยเย่เซียวรู้เรื่องนี้นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงใช้จักรวาลแห่งนรกในการล่าครั้งนี้ เขารู้ว่าจักรวาลแห่งนรกมีลักษณะพิเศษมันไม่เพียงแต่ดึงดูดและติดร่างกายของกูจินหลงเท่านั้นแต่ยังสามารถดูดซับพลังทางจิตวิญญาณที่กูจินหลงใช้เพื่อปกป้องมันได้อีกด้วยดูเหมือนว่าสิ่งต่างๆจะไม่เป็นไปตามที่เย่เซียววางแผนไว้มันได้ผลเพียงครึ่งทางเท่านั้น กูจินหลงไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ในขณะนี้ตอนนี้เขาเป็นเนื้อตายสำหรับข้าแล้วถ้าข้าไม่สามารถฆ่าเจ้าได้แม้ในสถานการณ์เช่นนี้นี่จะเป็นเรื่องตลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของข้า จักรวาลแห่งนรกมีพลังมหาศาลในขณะนี้ตอนนี้มันกำลังดึงดูดกูจินหลงอย่างไรก็ตามมันมีขีดจำกัดเย่เซียวไม่รู้ว่ากูจินหลงติดอยู่ได้นานแค่ไหน หากพลังของกูจินหลงไม่สามารถดูดซาบได้เต็มที่กูจินหลงก็สามารถออกไปจากมันได้ไม่ช้าก็เร็ว หากสิ่งนั้นเกิดขึ้นนั่นคือทางยาลูกกรของเย่เซียว คอหัวตาหูหลังเอวขาและเป้าของกูจินหลง เย่เซียวโจมตีทุกส่วนด้วยอาวุธประเภทต่างๆกูจินหลงยืนอยู่ที่นั่นไม่ว่าเขาจะโดนอะไรก็ตามเขาก็ไม่ได้รับอันตราย เสื้อผ้าของเขาถูกพลังปราณกออกเป็นชิ้นๆเขาเกือบจะเปลือยเปล่าในขณะนี้ร่างกายของเขามั่นคงมีเพียงรอยบางๆบนผิวหนังเท่านั้นไม่มีอาการบาดเจ็บสาหัสเลย เขาขยับตัวไม่ได้เขาทำได้เพียงสาปแช่ง เขาไม่ได้รับบาดเจ็บจริงๆแต่เขายังคงรู้สึกเจ็บปวดเขารู้สึกอับอายทุกครั้งที่โดนเป้า จักรวาลแห่งนรกไม่ได้ผ่อนคลายมันดึงดูดกูจินหลงอย่างบ้าคลั่ง ยกเว้นพลังดึงดูดอันท่วมท้นจักรวาลแห่งนรกกำลังส่งพลังปราณเย็นสีน้ำเงินความหนาวเย็นสุดขั้วแผ่กระจายออกไปอย่างช้าๆหลังจากนั้นไม่นานภูเขาทั้งลูกอก็กลายเป็นน้ำแข็งต้นไม้สีเขียวทั้งหมดเหี่ยวเฉาพลังปราณเย็นสีน้ำเงินไม่หยุดมันกลายเป็นมังกรน้ำแข็งตัวยาวที่ยื่นออกไปไกลออกไป ดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด ภูเขาได้กลายเป็นภูเขาน้ำแข็งแล้ว มันเปล่งประกายด้วยคริสตัลเรืองแสงภายใต้แสงแดดทางเข้าถ้ำถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งแล้ว ภายในถ้ำบนภูเขาน้ำแข็งเย่เซียวกำลังเหงื่อออกแม้ในสถานการณ์ที่หนาวเย็นเช่นนี้เขาตีต่อไปเขาพยายามทุกอย่างที่ทำได้เพื่อฆ่ากูจินหลง อาวุธทั้งหมดที่เขาเตรียมไว้ในถ้ำกลายเป็นพายุหมุนที่รุนแรงโจมตีร่างกายของกูจินหลง ตัดล้มแทงสับเจาะเขาลองวิธีการมากมาย ดวงด้วงดวง มีอาวุธที่แตกหักหลายชิ้นอยู่บนพื้นบนร่างกายของกูจินหลงมีเพียงรอยสีขาวบางส่วนแต่อาวุธทั้งหมดที่เย่เซียวเตรียมไว้ในถ้ำถูกทำลายทั้งหมดกูจินหลงยังคงรู้สึกดี เย่เซียวพลิกมือของเขาและทันใดนั้นเข็มก็ปรากฏขึ้นในมือของเขาเขาแทงมันเข้าที่ดวงตาของกูจินหลงอย่างดุเดือด นั่นคือสิ่งสุดท้ายที่เย่เซียววางแผนที่จะลองหากไม่ได้ผลเขาควรพยายามหลบหนีดีกว่า กูจินหลงตระหนักว่าเย่เซียวหยิบเข็มสีดำออกมาหลังจากอาวุธอื่นๆทั้งหมด ดังนั้นเขาจึงเดาว่าเข็มนั้นไม่ใช่สิ่งธรรมดาเขาไม่กล้าปล่อยให้มันโดนตาซึ่งเป็นส่วนที่อ่อนที่สุดของร่างกายเขาหลับตาลงอย่างหนัก นั่นคือสิ่งเดียวที่กูจินหลงทำได้ตอนนี้โดยหลับตาลง เข็มสีดำแหลมคมอันน่าอัศจรรย์นั้นแทงอย่างแน่นหนาบนเปลือกตาของกูจินหลง เขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวดอ้า เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ